สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำข้าวต้มกล้วยชาวไทลื้อไทยใหญ่นะคะ เหนียวนุ่มอร่อยนะคะ อันนี้วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้มีแค่นี้นะคะ กล้วยนี่เตรียมเอาไปล้างก่อนนะคะ ก่อนจะมาปวกนะคะ แล้วก็มาปวกเปลือกออกนะคะ กล้วยก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะอันนี้ติ๋มใส่9ลูกนะคะ เยอะนะคะข้าวเหนียวก็เยอะอยู่นะคะ สไลด์เป็นชิ้นวางๆแล้วต่อไปก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ความหวานก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ เพราะว่ากล้วยติ๋มก็งวมในหวานอยู่แล้วนะคะ ติ๋มว่าเอาน้ำตาลมาเยอะไม่ได้ใส่หมดนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราล้างทำความสะอาดเสด็จน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต่อไปก็บดให้เข้ากันเรียกว่าขยำให้เข้ากันดีแล้วเลยนะคะ รู้สึกว่าถ้วยมันเล็ก <laughs> เข้ากันดีแล้วประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็ห่อได้เลยค่ะ ใครชอบถั่วลิสงใส่ไล่นะคะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่นะคะ ใส่ถั่วลิสงก็มันจะหอมอีกแบบนึงนะคะ ห่อมาง่ายๆนะคะ ห่อเหมือนแอปปลาเลยค่ะ ห่อง่ายๆค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็เอามาประกบกันแล้วก็ปลุกให้แน่นนะคะ ไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่เกลือนะคะ ใส่เฉพาะกล้วยกับน้ำตาลนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะเรียนเหนียวนุ่มอร่อยดีค่ะ อันที่ติ๋มปลูกนี่จะเป็นก้านกล้วยนะคะ ก้านกล้วยใช้ร้อยเป็นชิ้นวางๆแล้วก็ไปตากให้มันนุ่มดีนะคะ แล้วก็มามัดได้เลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ มัดให้แน่นนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุดออกนะคะ เวลาเราไปต้มนะคะ อันนี้ก็จะตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ไปต้มได้เลยนะคะ ติ๋มจะต้มประมาณ3ชั่วโมงนะคะ ให้มันเหนียวนุ่มอร่อยดีนะคะ น้ำเดือดปุดๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ผ่านไป3ชั่วโมงนะคะ น้ำก็เกือบแห้งค่ะ เราจะมาเอาข้าวต้มเราขึ้นนะคะ แล้วพักให้เย็นโตแล้วค่อยมาชิมรสกันดูค่ะ ข้าวต้มเราเย็นโตลงแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มทำคลิปมาเรื่อยๆด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยนะคะ เป็นสีชมพูสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เราจะมาชิมรสกันดูนะคะ มันจะมีความเหนียวนะ เพราะว่าติ๋มต้มนานนะคะ มันจะเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ หวานจากกล้วยนะ เพราะว่าติ๋มใส่กล้วยเยอะนะคะ อร่อยดีค่ะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ